Raccoon City เมืองมากความทรงจำสำหรับแฟนเกม Resident Evil เพราะว่าเราเหล่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยต่างเผชิญอุปสรรคต่างๆภายในเมืองนี้มาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเหล่า Zombie สุดน่ากลัว อาวุธชีวภาพที่แสนอันตราย หรือปริศนาต่างๆที่ชวนปวดหัวทำให้เราไม่แปลกใจเลยครับที่เมือง Raccoon City จะกลายเป็นหนึ่งในความทรงจำของใครหลายๆคน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจึงอยากพาทุกคนไปรู้จักกับนครแห่งนี้ให้มากขึ้นกว่าที่เคย เริ่มตั้งแต่การก่อตั้งเมือง จุดรุ่งเรืองที่สุดของเมือง ไปจนถึงการล่มสลายของเมือง และถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็ ผมก็ขอพาทุกคนบินลัดฟ้า หวนคืนสู่มหานครสวรรค์สาปแห่งนี้ กันอีกครั้งกันครับ Ladies and gentlemen, this is Captain Raccoon speaking. We are about to landing at Raccoon City. Raccoon City คือเมืองสมมุติที่เป็นฉากหลังให้กับเกม Resident Evil มาตั้งแต่ภาคแรก เมืองนี้เนี่ยตั้งอยู่ในแถบ Midwest ของประเทศสหรัฐอเมริกา ทางตอนเหนือของเมืองเป็นป่า Raccoon Forest และหุบเขาอาเคลอันกว้างใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งเต็มไปด้วยที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด และเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวที่ต้องการมาชื่นชมธรรมชาติเป็นอย่างมาก Raccoon City ถูกจัดเป็นเมืองอุตสาหกรรมขนาดเล็กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยเมืองนี้เนี่ยมีประชากรมากกว่า หนึ่งแสน คน ซึ่งเป็นผลมาจากการฟื้นฟูเศรษฐกิจจากบริษัทเวชภัณฑ์ยักษ์ใหญ่อย่าง Umbrella Corporation ประชากร สาม ใน สิบ ของเมืองเป็นพนักงานที่ทำงานให้กับบริษัท Umbrella แม้ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกเขาจะไม่รู้การทดลองลับของบริษัทก็ตาม ว่ากันว่านะครับเมืองนี้ถูกก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ชื่อของเมือง Raccoon City ถูกตั้งตามชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมหาศาลในบริเวณนั้นผมก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่ามันคือตัวอะไร แม่อดคิดไม่ได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดแถวนั้นมีแมลงสาบเยอะเนี่ย เขาจะตั้งชื่อเมืองตามชื่อมันไหมนะ Fuck! Fuck! ในเวลานั้น Raccoon City เป็นเพียงหมู่บ้านเกษตรกรรมเล็กๆ และค่อยๆเติบโตและขยายดินแดนมาเรื่อยๆ โรงเรียนประถมศึกษาแห่งแรกถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ก่อตั้งขึ้นโดยนักบวชและการบริจาคของผู้ใหญ่ใจบุญในโบสถ์เซนต์ไมเคิลที่อยู่ติดกัน เพื่อเป็นเกียรติแก่เด็กๆในเมือง Raccoon City ที่กำลังเจริญรุ่งเรืองในขณะนั้น ซึ่งโรงเรียนประถมแห่งนี้นะครับก็มีจำนวนนักเรียนลงทะเบียนมากกว่า หกร้อย คนต่อปีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เนี่ยก็ได้มีการสร้างสุสานขนาดใหญ่ พร้อมกับสวนสาธารณะเป็นแห่งแรกของเมืองขึ้น และเนื่องจากประชากรที่มีมากขึ้น ไม่นานหลังจากนั้นนะครับ ก็ได้มีการวางแผนสร้างมหาวิทยาลัยขนาดเล็ก เพื่อให้เยาวชนได้มาศึกษาด้วยเช่นกัน จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ พวกเขาก็ได้สถาปนิกชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งมาออกแบบอาคารของมหาวิทยาลัยให้ และสร้างเสร็จภายในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยสี่สิบ พร้อมกับหอนาฬิกาเซนต์ไมเคิลหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของเมือง ที่ได้ทำการดัดแปลงโรงเรียนประถมมาเป็นอนุสรณ์ให้กับนักบุญไมเคิลนั่นเอง แต่แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญของเมือง Raccoon City ก็คือการมาถึงของวิศวกรมากความสามารถคนหนึ่ง นามว่าไมเคิลวอร์เรนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เนี่ย เขาได้เข้ามาช่วยขยายโครงข่ายของไฟฟ้าภายในเมือง และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เขาก็ได้ติดตั้งระบบรถรางที่ทันสมัยไปทั่วเมือง สร้างความสะดวกสบายให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก นี่ถือเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ของเมือง Raccoon City นะครับ เนื่องจากเคเบิลคาร์เหล่านี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นที่ยุโรป และต้องใช้งบประมาณจำนวนมากในการนำเข้ามายังอเมริกา ในปีเดียวกันนี้เอง ออสเวลล์ อี สเปนเซอร์ เอ็ดเวิร์ด แอชฟอร์ด และดรเจมส์ มาคัส ก็ได้ก่อตั้งบริษัท Umbrella Corporation ขึ้น โดยเชิญชวนสื่อมวลชนไปเริ่มงานแถลงที่คฤหาสน์ของเขาที่ตั้งอยู่บนหุบเขาอาเคล โดยให้คำมั่นสัญญาว่าพวกเขาจะสร้างอุตสาหกรรมและงานใหม่สำหรับประชาชนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของเมือง เพียงหนึ่งปีหลังจากที่ Umbrella เนี่ยได้สร้างโรงงานแห่งแรกขึ้น สองพี่น้องตระกูลคายก็ได้สร้างทางรถไฟสายแรกของเมือง โดยเริ่มจากระยะทางเพียงหนึ่งไมล์และสถานีเพียงสามแห่ง อย่างไรก็ตามนะครับ การฟื้นฟูเศรษฐกิจของ Umbrella เนี่ยก็ทำให้ทางรถไฟคายโบสเรลเวย์นั้นมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง จนภายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เมือง Raccoon City ก็ได้มีรถไฟที่มีระยะทางยาวมากถึง แปด ไมล์ รวม แปด สถานีที่ใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบนอกจากนี้นะครับยังมีการสร้างรถไฟใต้ดิน ซึ่งหาได้ยากในอเมริกาสำหรับเมืองที่ไม่ใหญ่โตเช่นนี้ สำนักงานตำรวจ Raccoon Police Department ถูกก่อตั้งขึ้นในปีเดียวกัน ซึ่งเป็นผลจากการเติบโตของเมืองอย่างรวดเร็ว เพราะสำนักงานในอำเภอเพียงแห่งเดียวเนี่ยคงจะไม่สามารถดูแลความปลอดภัยแก่ประชาชนได้อย่างทั่วถึง พวกเขาซื้อพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่ตั้งอยู่บนถนนเอนเนอร์เดลสตรีทและปรับปรุงมันจนกลายเป็นสำนักงานตำรวจประจำเมือง ไมเคิล วอร์เรนที่มีความสนใจในการบริหารและการเมืองเป็นอย่างมาก เขาเป็นที่ชื่นชมของประชาชนภายในเมือง และจากความสำเร็จที่เป็นที่ยอมรับของเขา ก็ส่งผลให้วอร์เรนได้รับเลือกเป็นนายกเทศมนตรีของเมือง Raccoon City แบบแลนด์สไลด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บริษัท Umbrella นะครับได้สนับสนุนเงินทุนมหาศาลให้กับวอร์เรนเพื่อให้เขาเนี่ยบริหารเมืองในฝันแก่ประชาชน ตั้งแต่สวัสดิการต่างๆ การบริการสาธารณะ การบำรุงรักษาเมืองรวมไปจนถึงการสร้างโรงพยาบาลแก่ประชาชน ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างนายกเทศมนตรีวอร์เรนและ Umbrella มีความใกล้ชิดกันเป็นอย่างมาก แน่นอนว่า Raccoon City เนี่ยเติบโตและเจริญรุ่งเรืองในด้านเศรษฐกิจอย่างไม่เคยมีมาก่อน แต่ในขณะเดียวกัน Umbrella ก็เริ่มมีอิทธิพลต่อด้านการเมืองมากขึ้นเช่นกัน ในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยบริษัท Umbrella เริ่มค่อยๆแทรกแซงเมือง Raccoon City ภายใต้เงามืดในฉากหน้าพวกเขาได้สร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสายตาประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงพยาบาล Spencer Memorial Hospital การสร้างสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า รวมไปจนถึงการสนับสนุนโครงการพัฒนาเมืองต่างๆ จน Raccoon City ถูกขนานนามว่าเป็นบ้านของ Umbrella แต่ภายใต้หน้ากากนั้น Umbrella ได้สร้างศูนย์วิจัยลับใต้ดินไว้ที่ใจกลางเมือง เพื่อทำการวิจัยไวรัสมรณะ สิ่งต่างๆที่ Umbrella ทำเพื่อเมืองนี้ ก็เพื่อเอาไว้อำนวยความสะดวกต่องานวิจัยของพวกเขาเอง ส่วนคำถามว่าทำไม Umbrella สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างง่ายดายนั่นก็เป็นเพราะการสมรู้ร่วมคิดของนายกเทศมนตรีไมเคิลวอร์เรนที่ปูทางต่างๆเอาไว้ให้กับ Umbrella ในโครงการพัฒนาเมืองครั้งใหญ่ที่มีชื่อว่า Bright Raccoon ยี่สิบเอ็ด แน่นอนว่า Umbrella ก็ระดมทุนสนับสนุนอย่างเต็มที่ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายที่จะพัฒนาเมือง Raccoon City ให้มีความทันสมัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการวางระบบประปาใหม่ การวางผังเมืองใหม่ รวมไปจนถึงการบูรณะสถานที่สำคัญของเมืองอย่างเซนต์ไมเคิลคล็อกทาวเวอร์เพื่อช่วยส่งเสริมความภาคภูมิใจของชาวเมือง และกระตุ้นการท่องเที่ยวของ Raccoon City แน่นอนนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นที่ยอมรับของประชาชนอย่างไม่ต้องสงสัย ใครบ้างล่ะไม่อยากให้เมืองตัวเองเนี่ยเจริญก้าวหน้า ไม่ใช่ประเทศแถวนี้สักการวางระบบประปาใหม่ ส่งผลให้ Umbrella สามารถเข้าควบคุมระบบท่อระบายน้ำส่วนกลางของเมืองได้อย่างสมบูรณ์ การวางผังเมืองใหม่ก็ทำให้มีถนนหนทางต่างๆ ในการลักลอบขนอาวุธชีวภาพเข้าสู่ศูนย์วิจัยใต้ดินได้ง่ายขึ้น ซึ่งถนนบางเส้นเนี่ยชาวเมืองบางคนก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะนำทางไปที่ไหนทำให้เริ่มมีประชาชนบางส่วนเนี่ยเริ่มสงสัยกับการกระทำที่ผิดสังเกตของ Umbrella รวมไปจนถึงข่าวลือต่างๆเกี่ยวกับการทดลองผิดมนุษย์ของบริษัทเวชภัณฑ์ยักษ์ใหญ่นี้ แต่ไม่ว่าจะมีข่าวเสียหายออกมามากเพียงไหน การแถลงการของสำนักงานตำรวจก็จะทำให้ Umbrella ลอยตัวทุกครั้ง ซึ่งนั่นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าผู้กำกับสำนักงานตำรวจเมือง Raccoon City อย่างไบอันไอออนส์ก็ได้รับสินบนจากทาง Umbrella ด้วยเช่นกัน ในรายงานเนี่ยระบุว่าไอออนส์ได้รับสินบนมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าแสนสองหมื่น บาทจาก Umbrella และดรวิลเลียมเบอร์กิน หัวหน้านักวิจัยที่แลบเนสก็ไว้วางใจให้ไอออนส์ประจำเจ้าหน้าที่บางส่วนของเขาในท่อระบายน้ำใต้เมือง Raccoon City เพื่อรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ที่จะนำไปสู่ศูนย์วิจัยของ Umbrella นอกจากนี้นะครับไอออนส์ยังได้รับมอบหมายให้ดูแลสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเพื่อปกปิดการทดลองสยองของ Umbrella ณสถานที่แห่งนี้อีกด้วย และในวันที่ หก และ สิบหก ของทุกเดือนไอออนส์จะได้เข้าไปเยี่ยมชมห้องทดลองลับสุดยอดของ Umbrella เพื่อพบปะกับหัวหน้าศูนย์วิจัยต่างๆภายในเมือง Raccoon City และไอออนส์ก็ได้ยืนยันกับ Umbrella ว่าเขาสามารถใช้กำลังตำรวจเพื่อป้องกันไม่ให้การวิจัยที่ผิดกฎหมายของ Umbrella เนี่ยถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนได้ ถึงแม้ว่าเบื้องหลังของไอออนส์จะเป็นคนเลวโดยแท้ๆ แต่เบื้องหน้าเนี่ยเขาก็ได้สร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อประชาชน โดยการเป็นผู้กำกับใจบุญที่ออกงานการกุศลของเมืองอยู่บ่อยครั้ง ไมเคิล วอร์เรนได้รับการยกย่องและคำชื่นชมจากประชาชน จนวอร์เรนเนี่ยได้รับการสร้างรูปปั้นทองสำริดเพื่อเป็นเกียรติให้แก่เขาขึ้นนอกศาลาว่าการ แม้ว่าเมืองจะยังคงเจริญรุ่งเรืองต่อไป แต่ทว่าณเวลานี้นายกเทศมนตรีวอร์เรนก็พึ่งพา Umbrella ในการจัดหาเงินทุนมากขึ้น นั่นก็หมายความว่า Umbrella นั้นมีอำนาจเหนือกว่าตำแหน่งนายกเทศมนตรีอย่างง่ายดายการตัดสินใจทุกอย่างของเมือง Raccoon City ตกเป็นของ Umbrella ไปโดยปริยาย ทุกโครงการที่วอร์เรนจะพัฒนาเมืองนี้ ประชาชนจะต้องไม่ได้รับประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียว แต่มันจะต้องเป็นประโยชน์ต่อ Umbrella ด้วย ส่งผลให้ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เนี่ย Umbrella ก็ได้ควบคุมทุกภาคส่วนของเมืองนี้อย่างสมบูรณ์การเติบโตครั้งนี้ของ Raccoon City ได้เปลี่ยนจากชุมชนชนบทให้กลายเป็นเมืองอุตสาหกรรม อย่างไรก็ตามนะครับ การขยายตัวอย่างรวดเร็วและความทันสมัยของเมือง ก็มาพร้อมกับอัตราอาชญากรรมและการก่อการร้ายที่มากขึ้น ภายใต้โครงการ Bright Raccoon ยี่สิบเอ็ด ของวอร์เรน และการกำกับดูแลของ ไบอัน ไอออนส์ สำนักงานตำรวจ Raccoon City จึงได้ก่อตั้งหน่วยยุทธวิธีพิเศษ Special Tactics and Rescue Service หรือที่เรารู้จักกันในนามว่า สตาร์ส ขึ้นมา เพื่อเป็นมาตรการตอบโต้อาชญากรรมต่างๆที่เกิดขึ้นภายในเมือง ซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการชั้นยอดที่ประกอบไปด้วยนักวิทยาศาสตร์และอดีตบุคลากรทางทหาร ที่สามารถใช้ความเชี่ยวชาญของตนเพื่อแก้ไขคดีต่างๆที่ตำรวจธรรมดาไม่สามารถรับมือได้ แน่นอนว่า Umbrella ก็เป็นคนจัดสรรเงินทุนให้สำหรับโครงการนี้ด้วยนั่นยิ่งทำให้ Umbrella เนี่ยมีอิทธิพลอย่างมากในการคัดกรองสมาชิกของหน่วย ส่งผลให้หน่วย สตาร์ส นั้นนำทีมโดย ดอกเตอร์อัลเบิร์ต เวสเกอร์ และกลายเป็นหน่วยพิเศษของ Umbrella ไปโดยปริยาย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เมือง Raccoon City มุ่งสู่ความเจริญขั้นสูงสุด ไมเคิล วอร์เรน ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเป็นปีที่ สิบเอ็ด และด้วยความที่ประชาชนยกย่องเขาเป็นอย่างมาก ก็ดูเหมือนว่าเขาจะต้องดำรงตำแหน่งนี้ต่อไปอีกหลายวาระ แต่ทว่าใครจะไปคาดคิดล่ะครับว่าปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายของนครแห่งนี้ เหตุการณ์หายนะเริ่มต้นขึ้นเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สำนักงานตำรวจเมืองแรคคูนได้รับแจ้งการพบศพผู้หญิงบนหุบเขาอาเคล บนร่างกายของเธอนั้นมีรอยกัดหลายจุดทำให้ตำรวจสันนิษฐานว่าเธออาจจะถูกสัตว์ป่าเข้าทำร้าย แต่ทว่าก็เกิดเหตุการณ์เดียวกันซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนภายในเมือง จนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องปิดเส้นทางบนหุบเขาเพื่อความปลอดภัย วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สำนักงานตำรวจแรคคูนตัดสินใจส่งหน่วย Stars Bravo Team เข้าไปสืบเรื่องราวประหลาดที่เกิดขึ้นบนหุบเขา แต่ทว่าเมื่อเข้าไปยังพรมแดนป่าแรคคูน พวกเขาก็ไม่สามารถติดต่อหน่วย Bravo ได้อีกเลย ส่งผลให้ในวันถัดมาจึงเป็นหน้าที่ของหน่วย Stars Alpha Team ที่ต้องบินตามเข้าไปในหุบเขาอาเคล เพื่อออกตามหาทีม Bravo และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวความสยองขวัญที่ทุกคนจะไม่มีวันลืม หน่วย Stars Alpha Team ต้องเผชิญหน้ากับเหล่า Zombie และอาวุธชีวภาพในคฤหาสน์สเปนเซอร์ที่ตั้งอยู่บนหุบเขาอาร์เคลห่างไกลจากตัวเมือง Raccoon City พวกเขาได้ค้นพบหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเรื่องราวสยองทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็เป็นฝีมือของบริษัท Umbrella ที่ได้ทำการวิจัยไวรัสมรณะในห้องทดลองลับใต้ดินหน่วย Stars ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้มาได้ได้แก่คริสเลดฟิลด์ จิลวาเลนไทน์ แบร์รี่เบอร์ตัน รีเบคก้าแชมเบอร์ส และแบรดวิกเกอร์ส พวกเขาได้รายงานเหตุการณ์ทั้งหมดตรงกับผู้กำกับไบอันไอออนส์ทันที โดยหวังที่จะนำบริษัท Umbrella เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แต่ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าไอออนส์นั้นเป็นคนของ Umbrella ทำให้เขาสั่งพักงานหน่วย Stars ทั้งหมดเพื่อไม่ให้พวกเขาเนี่ยเข้าไปสืบเรื่องราวการวิจัยของ Umbrella ได้อีก ประชาชนบางส่วนเนี่ยก็มีทั้งส่วนที่เชื่อและไม่เชื่อนะครับ บางคนก็คิดว่าหน่วย Stars อาจจะเกิดอาการหลอนไปเองก็ได้ แต่บางคนที่สงสัยเนี่ยก็มีเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น เบน เบอร์โตลูชี นักข่าวที่พยายามสืบเรื่องห้องทดลองลับของ Umbrella และต้องการจะเปิดโปงไบอันไอออนส์จากวีรกรรมโรคจิตของเขา ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ไปจบลงที่ห้องขังใน อาร์ พี ดี จะเห็นได้ว่าบริษัท Umbrella ตอนนี้มีอิทธิพลสูงมากในเมือง Raccoon City ใครที่เข้าข่ายเป็นภัยหรือสงสัยในตัวของ Umbrella พวกเขาจะถูกจับโยนเข้าคุกกันเสียหมด ประชาชนไม่สามารถมีสิทธิ์มีเสียงต่อการกระทำของพวกเขาได้อีกต่อไป แต่การที่พวกเขาไปไล่ปิดปากประชาชนแต่ละคนนั้น มันก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาเนี่ยปิดเรื่องราวความเลวร้ายที่พวกเขาก่อขึ้นมาได้ เพราะการรั่วไหลของ T-Virus ที่คฤหาสน์สเปนเซอร์นั้นได้ปนเปื้อนลงสู่แม่น้ำเซอร์คูล่าริเวอร์แม่น้ำสายหลักที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยงชาวเมือง Raccoon City โรงงานกำจัดขยะ พี สิบสอง เอ ซึ่งเป็นโรงบำบัดที่สร้างขึ้นเพื่อกำจัดขยะอันตรายทางชีวภาพ กลายเป็นพื้นที่ทิ้งสิ่งมีชีวิตทดลองที่ล้มเหลวของศูนย์วิจัยเนส จนทำให้พื้นดินบริเวณใกล้กับโรงงานปนเปื้อนไวรัสเช่นกัน นำไปสู่การกลายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตจำพวกหนอนและไส้เดือนซ้ำร้ายนะครับ Umbrella เนี่ยยังส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษมาขโมย G ไวรัสจากห้องทดลองเนสใต้ดิน ส่งผลให้เกิดการรั่วไหลของ T-Virus ลงสู่ระบบประปาของเมือง Raccoon City แถมยังมีแมลงสาบและหนูเป็นพาหะนำเชื้อไประบาดสู่ชาวเมืองอีกด้วย ประชาชนภายในเมืองเนี่ยเริ่มล้มป่วยและเสียชีวิตจากโรคปริศนาเป็นจำนวนมาก จนโรงพยาบาลเนี่ยไม่สามารถรองรับจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดไหว และเหตุการณ์ทุกอย่างที่กล่าวมาเนี่ยนะครับมันก็เปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่รอวันระเบิดในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เหตุจลาจลครั้งแรกได้เกิดขึ้นที่สนามฟุตบอลวอร์เรนสเตเดียม ในขณะที่ทีมฟุตบอลประจำเมืองอย่างทีม Raccoon Sharks กำลังแข่งขันกับทีม Old Court Thunders ส่งผลให้ตำรวจส่วนใหญ่เนี่ยถูกส่งไประงับเหตุจลาจลในครั้งนี้ ประชาชนมากกว่า แปดแสน สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มกลายสภาพเป็น Zombie ทำให้เมืองอยู่ภายใต้กฎอัยการศึก สำนักงานตำรวจ Raccoon City ได้กลายเป็นป้อมปราการสุดท้ายของผู้รอดชีวิต แต่ทว่าการถูกโจมตีจากรอบทิศทาง บวกกับจำนวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เหลืออยู่ไม่กี่คนในสถานี และอาวุธที่ไบอันไอออนส์สั่งให้ย้ายไปเก็บก่อนหน้านี้ ก็ส่งผลให้พวกเขาไม่สามารถต้านทานพวก Zombie เอาไว้ได้ เพนทากอนได้ส่งกองกำลังภาคพื้นดิน มาประเมินสถานการณ์ดังกล่าว และแถลงการต่อสาธารณชนว่า Raccoon City กำลังเผชิญกับภัยพิบัติเกี่ยวกับการรั่วไหลของสารกัมมันตรังสีในพื้นที่ ผู้ว่าการรัฐได้รับคำสั่งจากทางกองทัพรักษาดินแดนแห่งชาติ ให้เข้าไปช่วยอพยพพลเรือนเป็นจำนวนมาก และประธานาธิบดีก็สั่งให้กองทัพสหรัฐช่วยเหลือในการจัดตั้งสิ่งกีดขวางบนถนนและจุดตรวจบนทางหลวงสายหลัก และเส้นทางเข้าสู่เมือง Raccoon City ทั้งหมด เพื่อป้องกันไม่ให้คนภายนอกเดินทางเข้าไปในเมือง Raccoon City ซี ดี ซี ได้ประกาศจัดตั้งเขตห่วงห้ามรอบเมืองไปอย่างน้อย สองร้อย ไมล์ และเริ่มทำงานร่วมกับหลายหน่วยงานเพื่ออพยพพลเรือน ซึ่งผู้อพยพก็ได้รับการตรวจอย่างละเอียดเพื่อหาสัญญาณของการติดเชื้อก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัว Raccoon City ได้กลายเป็นเขตห้ามบิน โดยจะอนุญาตเฉพาะเฮลิคอปเตอร์ของทหารของ Umbrella ของกรมตำรวจ อาร์ พี ดี และหน่วยดับเพลิงเพียงเท่านั้น หน่วย ยู บี ซี เอส หรือ Umbrella Biohazard Countermeasure Service ถูกส่งเข้ามาช่วยเหลือประชาชน เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อ Umbrella แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงแล้ว พวกเขาถูกส่งไปโดยมีเป้าหมายหลักในการทดสอบประสิทธิภาพของอาวุธชีวภาพภายในเมือง Umbrella ที่มองเห็นโอกาสในการทดสอบอาวุธชีวภาพ จึงได้แอบทำการส่งเหล่าสิ่งมีชีวิตทดลอง ไม่ว่าจะเป็น Hunter Tyrant และ Nemesis เข้าสู่สมรภูมิแห่งนี้ ทำให้ Raccoon City กลายเป็นเมืองทดสอบความสามารถภาคสนามของเหล่าอาวุธชีวภาพไปโดยปริยาย ซึ่งนอกจากจะได้ทดสอบความสามารถของพวกมันแล้ว สิ่งนี้ยังเป็นการฆ่าปิดปากผู้รอดชีวิตภายในเมืองด้วยเช่น Nemesis ก็ได้รับคำสั่งมาให้ไล่ล่าหน่วย Stars โดยเฉพาะ หรือ Tyrant ที่ได้รับคำสั่งให้สังหารผู้รอดชีวิตทุกคนเป็นต้น นอกจากความอลหม่านที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ย เหล่าทหารรับจ้างที่แสวงหาผลประโยชน์จากเรื่องนี้ ก็ได้เข้าสู่สมรภูมิแห่งนี้เช่นกัน เพื่อหวังที่จะเข้ามาชิงตัวอย่างไวรัสไปขายต่อในตลาดมืด ส่งผลให้นคร Raccoon City เนี่ยกลายเป็นนรกบนดินอย่างแท้จริงจนวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หลังจากการล้มเหลวในการกอบกู้วิกฤตที่ Raccoon City รัฐบาลสหรัฐได้ลงมติร่วมกันให้ทำลายเมือง Raccoon City โดยขีปนาวุธเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส แต่แท้จริงแล้ว รัฐบาลสหรัฐนั้นเพียงแค่ต้องการทำลายหลักฐานทุกอย่าง ที่พวกเขาได้สนับสนุนงานวิจัยของ Umbrella เพื่อนำมาเป็นอาวุธภายในกองทัพ และลดความเสี่ยงที่ประเทศมหาอำนาจอื่นๆ อาจนำไปพัฒนาต่อได้พวกเขาตัดสินใจโยนความผิดให้ Umbrella แต่เพียงฝ่ายเดียว จนทำให้พวกเขาเนี่ยลอยตัวไปนั่นเอง ในช่วงไม่กี่ชั่วโมงสุดท้าย ข้อความวิทยุฉุกเฉินถูกส่งเข้าไปในเมือง เพื่อเตือนผู้รอดชีวิตให้อพยพออกจากเมืองทันที เขตห้ามบินได้ถูกยกเลิก และกองทัพอากาศสหรัฐก็ได้รับคำสั่งให้ส่งเครื่องบินออกปฏิบัติการภารกิจทันที ขีปนาวุธพุ่งเป้าไปที่ใจกลางของเมือง และทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาว Raccoon City เคยร่วมสร้างกันมา เหตุการณ์ในครั้งนี้ถูกขนานนามว่า Raccoon City Destruction Incident และมีผู้เสียชีวิตรวมอย่างน้อย หนึ่งแสน คน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมไปจนถึงการทำลายเมืองนี้ ได้รับการปกปิดโดยรัฐบาลสหรัฐ พวกเขาได้เปิดเผยต่อสาธารณชนว่า เหตุการณ์ทั้งหมดเป็นความผิดของบริษัทเวชภัณฑ์ Umbrella Corporation ส่งผลให้บริษัทนั้นล้มละลายลงในเวลาต่อมา ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาในขณะนั้นก็ได้ลาออกจากตำแหน่ง หลังจากการแถลงข่าวที่สร้างความหายนะท่ามกลางความไม่พอใจของสาธารณชนและสื่อทั่วโลก ภายในเวลา หก เดือนหลังจากเหตุระเบิด ได้มีการสร้างรั้วรอบบริเวณซากปรักหักพังของ Raccoon City โดยมีการจัดตั้งศูนย์วิจัยของรัฐบาลขึ้นเพื่อเก็บตัวอย่างและศึกษาไวรัสต่อไป แม้จะไม่แน่ใจว่าพวกเขามีจุดประสงค์อะไรกันแน่ หน่วยงานสืบราชการลับของสหรัฐ ด้านการป้องกันภัยร้ายทางชีวภาพ ได้ดำเนินการสอบสวนผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ Raccoon City และบันทึกข้อมูลพวกเขาตามคำให้การของผู้รอดชีวิตทุกคน พร้อมทาบทามผู้ที่มีความสามารถมาร่วมงานกับพวกเขาด้วย เพื่อป้องกันภัยร้ายทางชีวภาพที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลีออน เอส เคนเนดีของเรานั่นเอง ไมเคิล วอร์เรน นายกเทศมนตรีของเมือง Raccoon City ได้ถูกควบคุมตัวโดย เอฟ บี ไอ ข้อหาสมรู้ร่วมคิดกับ Umbrella ตัวอย่างไวรัสที่หลุดรอดออกมา ได้ถูกนำไปขายในตลาดมืด ส่งผลให้มีการก่อการร้ายทางชีวภาพเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง เรียกได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ Raccoon City ก็ได้เปลี่ยนโลกใบนี้ไปตลอดกาลนั่นเองครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ แม้ว่า Raccoon City จะปรากฏในเกม Resident Evil เพียงไม่กี่ภาค แต่มันก็ได้กลายเป็นสถานที่สำคัญในความทรงจำของแฟน Resident Evil ทุกคน เสมือนกับว่าพวกเราเหล่าผู้เล่นก็เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเช่นกัน ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ และขอบคุณทุกการสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็น Super Thanks หรือการสมัครสมาชิกเป็นพลเมืองชาว Raccoon City ของเรากันนะครับ และถ้าคุณรักและคลั่งไคล้ Resident Evil เหมือนกับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์จากช่องของเราที่ Raccoon Broadcast กันนะครับ